สวัสดีครับ คุณผู้ชม Headlightmag ทุกท่านวันนี้เราอยู่กันที่
บูธ
บูธ Great Wall Motor จ้าภายในงานอะไรนะคุณพัฒน์
ใช่แล้วครับ ภายในงาน Bangkok International Motor Show คุณจำชื่องานไม่ได้เหรอ
<laughs>
ครั้งที่ สี่สิบห้า แล้วนะครับจัดขึ้นที่เดิ่ม
ใช
Impact Challenger เมืองทองธานี
ที่เดิมนะจ๊ะ อย่าลืมกันนะสำหรับบูธ
ครับผม
Great Wall Motor วันนี้บอกเลยว่าไฮไลท์ตัวเป้งๆเป้ง
มีของใหม่ ใช่ครับเป้งมาก ใหญ่มาก
น้องกับน้องคันนี้น้องคือ
น้องคือกระบะโพเออร์ครับโพเออร์ซาฮานะครับผมเรียกได้ว่ามาเปิดตัวให้จับตัวเป็นๆเข้าไปดูได้ในงานนี้ครั้งแรกนะครับ
เออ แต่ตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่เรียกว่าน้องดีกว่า
เรียกพี่
เรียกพี่พี่
เออ
พี่พี่โพเออร์คะพี่โพเออร์มีอะไรมาบ้าง
มีความใหญ่ตั้งแต่โลโก้แล้ว
<laughs> นอกจากนั้นคุณผู้ชม
<laughs>
คันนี้ไฮไลท์ที่ไม่ธรรมดาคือน้องขับเคลื่อนด้วยระบบไฮบริดจ้า
ใช
เป็นคัน่แรกเลยนะที่แบบเป็นกระบะมาไทย แล้วก็ใช้ระบบไฮบริดนี่คือแซงรถญี่ปุ่นไปหมดแล้วนะ
เรียกได้ว่าใช่ ใช่เลยครับ เป็นตามกลยุทธ์ เอ็กซ์ อี วี ของ Great Wall เขาเนาะต้องมีไฟฟ้าแต่เป็นเครื่อง
อ่าใช่
สองพัน
อ่า
นะมีให้ขับเคลื่อนทั้ง สี่ ล้อ สอง ล้อเลือกได้
อ่ะหน้าตาของน้องก็คือใหญ่มากคือมามากนี่ดูจากโลโก้ข้างหน้าก่อน
อ่า
ก็คือใหญ่เท่าหน้าแล้วนี่
ทั้งกระจังหน้ามีความเป็นแทงห้าร้อยสูงมาก
เออใช่ใช่ใช่แล้วก็ไฟหน้าก็ดูคล้ายๆอยู่นะ
ไฟนอกใช่
แล้วก็เป็นระบบ
ใช่
แอล อี ดี ด้วยมานะพัทเราไปดูด้านข้างกันดีกว่าว่าส่วนทรงองค์เอวน้องจะเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
โอ้โหใหญ่นะ
ไม่ว่าเป็นกระบะสี่ประตู
ดูมีมัด ดูมีมัดกล้ามมาเห็นไหมดูโป่งโป่งข้างๆนี้ดูดูมีมัดกล้าม
เนาะ ใช่ บึกบึนแข็งแรง
เออ เสาอากาศเป็นแบบ shark fin ด้วย แล้วก็มี rack หลังคาตรงนี้มาให้เลย
อ๋อ
ดูแบบแข็งแรงมากอ่ะ
มันเหมือนแทงห้าร้อยหั่น
ใช่ใช่ใช่อุ้ยข้างหลัง
โดนหั่น <laughs>
อุ้ยปิ่นโตยักษ์
อันนี้เรียกได้ว่าเป็นชุด
ปิ่นโตยักษ์
ชุดแต่งของทางโพเออร์เขาเขามาจัดแสดงให้ดูว่าเออรถคันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ในการตั้งแคมป์ลุยเนี่ยเราอ่าเราจะสามารถติดตั้งอุปกรณ์อะไรไปได้บ้างซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่สามารถติดได้ใช่ครับ
เออ ใช่ใช่อุ้ย อลังการมากอ่ะ นี่เปิดตั้งแบบ จะตั้งแคมป์จัดงานแต่งงานได้แล้วนะ
ครับ
มันดูใหญ่มาก
โอ้โห จริงๆครับ พูดถึงการความใหญ่เนี่ยตัวกระบะด้านหลังก็จะเป็นลักษณะประมาณอ่าตั้งแต่ซุ้มล้อหลังขึ้นมาประมาณนี้นะครับผมแล้วก็
ครับ อืม ใช่
ตัวฝาหลังก็จริงๆแล้วเปิดได้แต่ว่าอันนี้เขาติดอุปกรณ์ไว้ไม่แน่ใจว่าเปิดได้ไหม
อ่าแล้วก็ตัวกระบะเนี่ยมีความมีความพิเศษด้วยนะ คือเขาแบ่งเป็นสองฝั่งเห็นไหมคุณภัทเออ
อ๋อใช่ใช่จริงด้วย
อันเนี้ยไม่แน่ใจว่าเปิดเล่นได้หรือไม่หรือเปล่านะ
ลองดูซิ
มันมีอะไรให้
อันนี้ได้ไหมนี่ไง
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เป็นสวิตช์ไฟฟ้านะฮะ นี่
เฮ้ย ชอบอ่ะ เราไม่ต้องมาแบบคอยยกลงพับขึ้นอ่ะ แล้วก็แบบ
เป็นไงครับ
โอ้ยตื่นเช้ามาไปหลังจากไปตั้งแคมป์อุ้ยแล้วก็ดูพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็แบบพร้อมกับจิบกาแฟ
นี่ไงเหมาะสมกับสายชอบนอนนอนใช้ใช้นอนหลังรถแบบพี่เลยครับ
เออ เป็นดูเป็นรถแคมป์ที่แบบใช้งานได้แล้วแบบสบายอ่ะ
ใช่ แหมพี่ใครเขาซื้อกระบะมานอนอย่างเดียวเขาซื้อมาขนของพี่ก็
อ้าว เขาก็โชว์ให้เราดูไงว่า
นะ
น้องเป็นกระบะแบบเนี้ย น้องสามารถทำอะไรได้บ้างอ่าอรรถประโยชน์มากนะนี่
อืม ครับผม
มา ทีเนี้ยอยากรู้เลยว่าข้างในอ่ะจะมีอะไรว้าวๆอีก
ครับ
ไป
มาเราค่อยๆลงครับพี่
เอาเอาเขาเขาห้ามปีนนี่หว่า
ปิดยังไงเนี่ยปิด เราไม่ได้ปีนไงเราเข้าไปเลย เราโอเคอย่างนี้ปิดอย่างนี้
โดนด่าแล้วหนึ่ง
อ่าปึ้ง
กรึบ
แน่นไหมเฮ้ย
นิ่มมาก
มันไม่ได้กองแกงนะรู้สึกเออ feeling ดี
ใช่ใช่นี่เราไฟ ไฟท้ายดีไซน์สวยด้วยนะจ๊ะ
นะโอเค
มาไปดูด้านในกันดีกว่า
ครับ
มานภัสขึ้นเบาะหน้าเลยเดี๋ยวฉันลองเบาะหลัง
อืม feeling ตอนแรกเนี่ยให้ความเป็นแทงห้าร้อยเลยครับคุณผู้ชมเนี่ย
หู
กว้างใหญ่
หู หู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หูจริงๆคือดู
มันคือ
ดูคอนโซลหน้าดิ
is Tank ห้าร้อย
เออมันคือแท่งห้าร้อย
<laughs> คือความลัก luxury ความหรูหรานี่คือเทียบเท่ากับตัวท็อปของค่าย
ใช่
Great Wall ก็คือตัวแทงห้าร้อยเลยครับนะ
ใช่เขาไม่ตัดทิ้งเลยนะคอนโซลหน้าก็แบบเป็นลายไม้นะจ๊ะปุ่มเปิม
ใช่ อืม
ดูดีอ่ะ
พวงมาลัยนี่ก็คล้ายๆกันเลยเนี่ยมีโลโก้โพเออร์ต่างจุด่ต่างก็น่าจะประมาณนี้แหละครับแต่อื่นๆนี่คือเรียกได้ว่าแทบจะสหกรณ์กับตัวแทงห้าร้อยมาเลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมปรับเบาะอยู่ที่
อ่าใช เออ
position ที่คิดว่าผมจะใช้จริงแล้วด้านหลังเป็นยังไงบ้างครับพื้นที่
คันนี้เป็นกระบะที่นั่งสบายที่สุดเท่าที่เคยนั่งมา
ถามจริง
จริงไม่อวยจริงเธอดูเบาะดิฉันไม่เคยนั่งกระบะกันไหนที่เอนได้ขนาดนี้
มัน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 เอนได้นี่คือเอนสุดแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ นี่มันเอนแล้วมันแบบมีความเอนแล้วมันโอบรับสรีระลงไปถึงในตรงนี้เลย
อ๋อ
พร้อมกับนี่มีแอร์หลังแล้วก็มีช่องวางของ
โห
มีพอร์ตชาร์จให้ด้วย เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์ก็มีให้นะจ๊ะแล้วก็มีช่อง ยู เอส บี Type A ให้อีกสองช่องอุ้ยครบครันอ่ะแถมการพิมพ์การตกแต่งก็เป็นแบบโครเมียมก็ทำให้ดูหรูหราไปด้วย
อ่าครับผมนี่ขนาดในเราเซตกันแบบนั่งปกตินะเนี่ยไม่ได้แบบเผื่อๆนะ
เออ ใช่ใช่ใช่เนี่ยแล้วหัวเข่าอ่ะเหลือเท่านี้เท้าก็สอดเข้าไปใต้เบาะได้ด้วย
นะ อ่า อ่า
รวมถึงเมื่อกี้แอบเห็นแล้วนี่
ครับ
ตรงช่องลำโพงจ้าได้เครื่องเสียงของ Infinity ด้วยเครื่องเสียงแบบ high-end นะ
อ่าเรียกได้ว่า มีลุ้นว่าจะเสียงจะดีเนาะ
เออเป็นกระบะที่ไม่ทิ้งความหรูหราเลยอ่ะทีเนี้ย
ใช่
<laughs> ต้องลุ้นแล้วแหละว่าราคาน้องอาจจะมาเท่าไหร่
ครับผม
เขาเปิดให้จองยังเนี่ยตอนนี้นะพัท
ตอนนี้เขาเปิดให้จองความสนใจนะครับผมลงทะเบียนมาจองได้บนเว็บไซต์ของ
อ่า
Great Wall Motors นะครับผมหรือว่าในแอปพลิเคชันก็จองได้ถึง
อ่า
สามสิบ เมษายนสงกรานต์ใครไม่มีอะไรทำจองกระบะไว้ก่อน
เออคือจะบอกว่าใครที่จองสามร้อยท่านแรกนะที่
อ่า สามร้อย
อ่าเราได้วางเงินจองนะ
ต้องวาง
ใช่ต้องวางเงินจองด้วยเขาจะให้สิทธิ์นะคะราคาตัวรถลดไปเลยห้าหมื่นบาท
จากราคาเปิดตัวซึ่งถามว่าตอนนี้ราคาเปิดตัวมาหรือยัง
ใช่ ยังไม่มา
รอประมาณพฤษภา
คาดว่าคาดว่าอ่าประมาณกลางปี
นะกลางปีนะครับ
เราก็จะได้รู้กันว่าน้องกระบะที่แบบดูหรูหราคันนี้จากประเทศจีนที่เป็นระบบไฮบริดคันนี้เนี่ยจะราคาเท่าไหร่
ใช่แล้วครับ
จะน่าใช้ขนาดไหนแล้วครับจริงจะเป็นยังไง
ใช่แล้วครับ อยากรู้จริงๆเลยเพราะว่าแบบว่าไซส์ใหญ่ขนาดนี้มันแทบไม่มีมาก่อนแล้วก็เป็นกระบะที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดนะครับย้ำว่าเบนซินสองพัน
ใช่ใช่ เอออันนี้น่าสนใจ อืม
เทอร์โบนะอ่า
ความรู้สึกตอนนี้ว้าวกว่าตัวแทงห้าร้อยอีกนะเพราะตอนนั้นอ่ะมันก็คือคือ
ครับ
เอส ยู วี คันใหญ่ไงอยากทำให้หรูมันก็ทำได้แต่เนี้ยคือกระบะที่แบบคนไทยชอบใช้อ่ะ
ครับผม ครับผม
ลุ้นจริงๆนะว่าน้องจะมาแบบสู้เจ้าตลาดจากแบรนด์ญี่ปุ่นได้หรือเปล่า
ใช่ เพราะว่าจริงๆกระบะค่ายจีนจริงๆบอกเลยว่าที่ผ่านมามาแล้วอาจจะเหนื่อยหน่อย
อืม
รอบนี้ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มมาให้ความแตกต่างแบบนี้เนี่ยก็หวังว่าจะเราจะได้เห็นกระบะของ Great Wall อย่างโพเออร์เนี่ยวิ่งบนท้องถ่นนเมืองไทยมากขึ้น
ใช แล้วนอกจากนั้นนะคุณผู้ชมภายในบูธของ Great Wall Motor เนี่ยยังมีรุ่นต่างๆที่จัดโปรโมชั่นดีๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นแบบ ฮาวาโจเรออนนะคะ
โจเลออน ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีพรีเซนเตอร์ใหม่ฮะ
อ่า มีด้วยเหรอ
มี
ใครอะใครอะ
Three Man Down
เขาเขาร้องเพลงอะไรที่ที่มันดาว
อะไรนะ อะไรตกตกอีกแล้วนะ
ตกราราคาตกเหรอ
ฝนตกอีกแล้ว
ไม่ตกไม่ตกนะราคาไม่ตกนะฝนตกฝนตกนะราคาไม่ตก
พี่ ไปไม่ถูกเลย
<laughs> ยอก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 
ไอ้ ฝนตกอีกแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น Three Man Down มาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ
อ่า
พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับตัวฮาวาโจเลออนมาในงานได้มาดูได้นะครับ
เออ อ่าใช่ อ่า แล้วก็ฮาวายซิกก็มาเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
แล้วก็แท้งสามร้อยเอยแท้งห้าร้อยเอยก็มากันครบครันเหมือนเดิมต่อ
หรือว่าจะเป็นทางออร่าที่ประกอบไทยพี่
อ่า รถไฟฟ้าต่างๆอ่า
นะก็มาในงานเหมือนกันครับ
อย่าลืมมาดูนะคือที่บูธเกตวอลมอเตอร์โปรโมชั่นดีๆ มีให้ในทุกรุ่นนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับวันนี้เราสองคนนะครับ
ครับ ผมพัดครับ
ผมต๊อบครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ